อันนี้อยู่ที่ ร้านกอไก่นำเจริญ ขอถ่ายตอนปอกหน่อยนะคะ
จ้าเลย
อันนี้ลูกใหญ่
ทำอะไรอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
อุ้ยอันนี้พูใหญ่
อันนี้ของใครอ่ะ
ของเขาไม่ใช่ของเรา
นะคะมาแล
โอ้
วโอ้
้ ว้า
คุ้มเลย
น่าจะเกินครึ่งโลอ่ะ
มันจะเป็นโลเลยแหละนี่
ประมาณเจ็ด
โอ้โห
<laughs> ประมาณเจ็ดหรือแปดขีดเลยนะลองชั่งดูเลยทีเดียวเนี่ย
เฮ้ย
ลองชั่งพี่ก็ดูก่อน
มหากาพย์
โอ้โห
อยู่ที่โลห้าร้อยอ่ะ
ของเขา หกขีด
เดี๋ยวก่อนนะโลห้าร้อย
อ
นี่ของหนูเหรอ
เฉพาะนี่ก็สามร้อยกว่าบาทจะเพิ่งมาลงไว้นั่น
ื ม
นี่นี่ของนี่ใช่ไหม
แหละ
อืม
ใช่ค่ะเนี่ยภูอ้วนมาก ลูกนี้ประมาณโล
สวยงาม
โลแน่นอน
ลูกลูกนี้กี่บาทคะแม่
สามร้อยเจ็ดสิบหก
สามร้อยเจ็ดสิบหก
แต่ว่าถ้าว่าขายเป็นเนื้อจะอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทนะลูก
อืม
ขีดละห้าสิบ
แค่พูนี้ก็คุ้มแล้วนี่
อืม
เนาะ
เกินครึ่งโลแล้วพูเนี้ย โอ้โห
เลิศเลย
เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยลูกนี้
นี่คนเลือกคนเลือกให้
<laughs>
มีตัวเล็กๆของแม่แหละจะอร่อยแน่นอนเอาวางเลย
โอ้โห
เจ็บโหลยัง
สี่ร้อยหกสิบสาม
หนู
อืม
เก้าขีด
คุ้มไหมลูกนี้
สามร้อยสามร้อยเท่าไหร่นะแม่
เจ็ดสิบหก
สามร้อยเจ็ดหก
เนื้อจะโลแล้วเนี่ย
ไปซื้อไปซื้อในนั่นน่ะโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเขาส่งมาให้
โอ
เสีย้ดายตังค์
อยู่ในเน็ตบอก
ไม่เราซื้ออยู่
โอ้
อยู่นี่เรา เรารับประกันแล้วไงเออ
เอามาเลือกเอาแบบนี้ดีกว่า
โอ้โห
เอาเลย
เกือบพันนะ
เฮ้ยคุ้มว่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
อืม โลแล้ว อันนั้นเนื้อเนื้อโลห้าร้อยอันนี้ อันนี้โลนึงแล้วนี่
ถ่ายรูปหนึ่ง
นี่เป็นภูก้ามันนะอันนี้จะเป็นภูจืดนะคะ
ถ่ายคลิปแม่
ก้ามัน
หมดยังนี่
เหลืออีกน้อยหนึ่ง
มีอีก
ต้องคนปอกเป็น
ฮะ เสียใจอะไรล่ะเขาผ่าไปแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้เลย
กล้าเหรอ
ตัวนั้นก็อร่อยนะเอออุ้ย
เอาไปผ่าเองเหรอ
อันนี้อ่ะใส่ถุงให้พี่เขาเรียบร้อยนะคะ
ต้องคนผ่าเป็นน่ะ
ให้นี่ปะ
อ๋อคิวพี่เขาอยู่นี่อันนี้สามเจ็ดหกยี่แปด
โอ้
ของเราฮิวยี่สิบเจ็ด
โคตรคุ้มอ่ะ
ได้ยังคะน่ะ มายังลูก
เนอะ
หืม
คุ้มอ่ะ
ใช่
แต่เนื้อก็เกือบโลเลยนะ
อันนั้นเหรอคะยี่สิบเจ็ด ได้เนื้อหลายปันไหนพี่ช่างให้เบิ่งนะ อันนั้นของเรา ได้เนื้อครึ่งโล
ก็ประมาณ
ร้อยสี่สิบบาทคุ้มอยู่
คุ้มอยู่ครึ่งครึ่ง
คุ้มอยู่ อาถ่ายให้หน่อยจ่ายตังค์ก่อน โอ้
จ่ายตังก่อน หอมมากเลยลูก
เนื้อ ครึ่งโลร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ ได้ ได้เนื้อครึ่งโลร้อยสี่สิบบาท
คุ้มคุ้ม